พี่กิตเป็นบัตรอีกแล้วเหรอเนี่ยเจอพี่กิตอีกแล้วเหรอ โอ้ my god เจอพี่กิตว่ะ ย่าเกมแรกนี่ผมเจอพี่กิตเลยเนี่ยเกินไปเปล่าวะ
เออมึงเจอกิจบาสบาดว่ะ
เออเจอกี่เม็ดบาทเฉยเอาหนักๆเลยอะมันนะเอาจริงเลย
เออตบเลยตบเลย
เฮ้ย ต้องถามก่อน
เอาเลยครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับโยกิตแบดบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมา solo rank นะครับกับการเล่น Laville นะครับผมเป็นตัวละครที่ตอนนี้เนี่ยผมก็เล่นเป็นหลักนะเพราะว่า main ยอนโดนแบนตลอดเลยนะครับผมก็เลยไม่ได้เล่นเลยนะครับซึ่ง Laville เนี่ยผมว่าเซตที่ work ที่สุด ตอนนี้เลยนะนั่นก็คือเป็นดาบคีนะครับแล้วก็เป็นสลิงสติงนะครับแล้วก็เป็นดาบทารอนนะครับผมแล้วก็ขึ้นเป็น Morning Star นะครับแล้วก็ ชิ้นสุดท้ายจะเป็น Bow of Slaughter หรือว่าจะเป็นก่อเกิดก็เดี๋ยวค่อยแล้วแต่สถานการณ์เนาะแล้วก็พลังแฝงเป็น Holy Summoner นะครับผม นี่ก็เล่นเป็นเซตที่ดีที่สุดนะครับเบาๆนะพี่กิตดิกเตอร์บอก ได้ครับได้ครับ คือตอนนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้นคอนเลยนะครับขึ้นไปแล้วแล้วก็ล่วงมานะครับผม แล้วก็เวลาเล่นน้อยนะครับช่วงนี้ ก็เล่นๆไปก่อนนะครับผม Laville นี่ช่วงแรกๆฟาร์มอย่างเดียวนะครับไม่ต้องไปหาเรื่องบวกใครเนาะเพราะว่าบวกไปก็ยิงไม่ตายนะครับผมเราจะตายแทนนะ ไวโอตอดเหรอ ตอดตอด <laughs> ผมเจ็บว่ะผมเจ็บกับไวโอเยอะเลยว่ะ ต้องกลับบ้าน save ก่อนนะแรกๆยิงไม่เข้าเลยนะครับ Laville roam ไปล้าง roam ไปล่างใช่ไหมเออ roam ไปบนว่ะ <laughs> roaming หลง path หรือเปล่าฮะ เพราะว่าแวนไป offlane นะครับแวนเวทนะช่วงนี้แวนเวทก็มาแรงเหมือนกันนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะผมเห็นชื่อทันจิโร่แล้วมันไฮบริดเอ็กบอกว่า เดี๋ยวไฮบริดเอ็กไหมนั่นอ่ะเพราะว่า อุ้ยหูย ดีนะผมกดท่า2เดี๋ยวยิง เดี๋ยวเกือบตายนะเมื่อกี้นะครับถ้าโดนงั้นนี่ตายแน่นอนนะ แต่เมื่อกี้นี่ทันจิโร่ดูเหมือนจะเป็นไฮบริดเอ็กเลยนะครับเพราะว่าผมดู stream เขาบ่อยนะ เขาจะเล่นตัว ที่ชื่อว่าซานเกมเมอร์บ่อยมากนะครับผม เขาไม่ค่อยเล่น ID หลักที่แบบเป็นชื่อไฮบริดเอ็กตรงๆนะไม่รู้ละเอายิงก่อนเอาดิ เฮ้ยโดน first blood ทีมเราแวนเอาดิเอาดิยิง ulti ว่าวได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยผมยิง ulti ว่าวอ่ะเฮ้ยถอยถอย เฮ้ย เกิน ลิกเตอร์ ลิกเตอร์บอกให้ผมเบาๆตัวเองนี่ไม่เบาเลยนะครับ The Phoenix has left
แรกๆยิงไม่เข้าเลยวะเพื่อนๆนี่ยิงขู่ยิงขู่เอาดิงัดติดโล่เราอีกเอาดิ เดี๋ยวมันจะฝั่งเราครับผม ใจเย็นนะครับเล่น Laville ใจเย็นใจเย็นๆเลยนะครับผมเพราะว่า คือ late game อ่ะเราเก่งแน่นอนแต่ต้นเกมเนี่ยเราสะบัดสะบอมหน่อยนะครับ ทีมเราโดนฆ่ายับยับเลยว่ะ ฟลอเรนติโนฟาร์มล่อไป2ตัวแล้วเพื่อนๆ
I heard the ocean's champion is strong.
เอาดิ ฟอเรนติโนทีมผมมันจะสภาพนี้แหละนะครับมันจะแบบไม่ค่อยได้ลำใครอะเอ้าตายกันอีกแล้ว เดี๋ยวใจเย็นผมยังไม่ได้ดาบคีเลยนะครับ คือตอนนี้นี่ต้อง ของคีเนี่ยมันก็ทำให้ carry อ่อนลงด้วยนะสำหรับผมนะครับคือ แม้ว่ากรงเล็บคีมันจะแบบเอ้า
Fly through the sky.
โถเอ้ยแล้วฟอเรนติโนไม่ตีผมก็นึกว่ามันจะ <laughs> ผมนึกว่ามันมี punish อะไรแบบนี้โอ้เวรกรรมผมได้แดงอีก กรงเล็บคีอัตราคีน้อยลงนะครับผมช่วงต้นเกม Laville ก็จะแบบอ่อนลงด้วยนะ carry หลายตัวเลยนะอ่อนลงนะครับผม เนื่องจากว่ากรงเล็บมันอัตราคีน้อยลงแต่ถูกขึ้นประมาณนี้เอาดิยิง ยิงเรายิงอันเอาโถเฮ้ยมันเกี่ยวเอาดิหนึ่งศพก่อน โอ้โหมัน flick มาวะ มันมี flick มาอีก ผมเกือบตายครับเพื่อนๆ เรียบร้อยฟอเรนติตูเราตายอีกแล้วเอาเลยอีกศพหนึ่งไหม อีกศพหนึ่งไหม
I heard the ocean's champion is strong,
เฮ้ยไฮบริดเอ็กโหดเกินตัว จริงเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่าโอ้โหตายเลยว่ะ
but I'm
ลิกเตอร์โคตรแรงนะครับ ผมว่าป้อมนี้น่าจะแตกแล้วนะครับผมกันไม่ได้แน่นอนนะครับ คืออันนี้ผมอยู่ rank Commander ทำไมเจอไฮบริดเอ็กวะหรือว่าตัวปลอม <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขา stream อยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันประมาณบ่ายโมงที่นิวซีแลนด์นะครับแล้วก็ที่ไทยเนี่ยมัน8 โมงเช้าเองนะ เขา stream เช้าขนาดนี้เลยเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเขา stream เปล่านะเพราะว่ามันเช้ามากนะที่ไทยนะครับ ยังไม่ได้ดาบขี้เลย ผ่านไปประมาณ5 นาทีผมยังไม่มีดาบขี้เลยครับเพื่อนๆโคตรจน ขอแท็กคีปหน่อยเถอะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าฟลอเรนติโนเขาจะยัง ต้องการคีปไหมนะครับแต่ผมต้องการแล้วเพื่อนๆดาบคีมาแล้ว นี่เอาแดงเลยไหมฟลอเรนติโนเราอยู่ไหนอะ ผมไม่เอาแดงดีกว่า <laughs> เดี๋ยวหาว่าผมไปแย่ง buff เขาอีกนะครับผม ไวโอเลตมาฟลอเรนติโนเอาเราจะไม่ตีแย่งแดงนะ รอฟาร์มไปก่อนนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะขึ้นเป็นสลิง
The phoenix has left the clouds.
สติงนะครับผม เงินเรา 3,000 กว่า
Let's see what's to offer down here.
สกอร์ตอนนี้ยุ่ยี่มากครับ4-10 <laughs> คือแบบเละ ผมว่าผมต้องไปด้านบนไหม หรือว่าแวนจะอยู่ด้านบนก็ไม่รู้นะ เพราะว่าแวนก็เป็น carry นะครับ <laughs> แวนก็อยู่ด้านบนได้นะ ผมขอเวลาฟาร์มหน่อยแล้วกันนะครับ คือตอนนี้เกมตาม Laville ก็ต้องฟาร์มนะครับผมอย่าไปบวกนะสู้ไม่ได้นะครับคืออย่างน้อยต้องมีดาบคีแล้วก็มีสลิงสติงนะถึงจะแบบยิงสู้คนอื่นได้อยู่นะเพราะว่าอัตราคีเริ่มเยอะนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันก็มีแค่ดาบคีมันก็ยังยิงไม่เข้านะยิ่งเกมตามด้วยนะครับ นั่นไงฟลอเรนติโนเอาอีกหนึ่งศพครับผมมาดิโคตรตึงโคตรอันตราย <laughs> ทันจิโร่ นี่เนี่ย ยิงไปทีนัดหนึ่งเอาดิไฮบริดเอ็กเหรอมาดิกดท่า2ยิงเจ็บอยู่เจ็บอยู่ <laughs> มันจะบินใส่เรานะครับ เคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับผม ผมเอาป่าเลยนะ เพราะว่าฟลอเรนติโน่ล่อไป040นะฟลอเรนติโน่ฝั่งผมเอาดิ โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาเวท ยิง ulti โอ้ไม่โดนมันไปแล้วว่ะ ผมต้องเคลียร์กลางหน่อยนะครับ คือตอนนี้นี่ฟาร์มอย่างเดียวแล้วนะ ผมฟาร์มอย่างเดียวนะครับผมเกมตามผมฟาร์มอย่างเดียว ผมไม่สนอะไรทั้งนั้น ป้อมบนป้อมบนเพื่อนไปเร็ว ผมว่าถ้าวันเดอร์เปิดไหวอยู่นะ วันเดอร์เข้าแล้วยังไง ผม อิซาต้าหนึ่งศพมาสลิงสติงมาแล้วครับผม โอ้โหมัน flick ผม flick หนีไปดีเอาดี ผมไม่ให้ทันจิโร่ฆ่านะครับ <laughs> เดี๋ยวเขารวยนะครับผมเขารวยอยู่นะ ผมก็เงินตามได้อยู่นะ เงินไม่ได้น้อยมากนะครับ
Clear water of the deep sea.
เงินผม 5,000
Are beautiful.
ไฮบริดเอ็กเงิน 5,600ผมฟาร์มอย่างเดียวนะครับผม เดี๋ยวต่อไปผมจะขึ้นเป็นดาบทารอนนะครับ คือตอนนี้เนี่ยก็เริ่มยิงเข้าแล้วนะ เพราะว่าไอเทมมัน 2 ชิ้นแล้วนะครับ ถ้าได้ทารอนเนี่ยเราก็จะยิงพวกบาดัมยิงพวกลิกเตอร์อะไรเงี้ย ยิงพวกทันจิโร่เนี่ยก็คือยิงเข้าค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่ามัน ตีเร็วตีดูดเลือดตีตามเลือดนี่เอาดิเอาดิผมเคลียร์ก่อนเอาดิผมชิงเคลียร์ผมยิง ulti แบบมึนๆครับผมเอาดิโอ้โหเรานึก ผมคิดเยอะไปว่ะเอาดิไม่รู้แหละแต่ผมยิงสเอ้าผมได้บาดัมมาทันจิโร่มายังไง เกมนี้ผมยังยิง ulti ไม่โดนเลยนะครับโคตรมึนเลยว่ะ หรือว่าปิงแดง เพราะว่ามันก็ยิงหน่วงๆนะครับผมแต่ว่าเมื่อกี้นี่ผมยิงไม่แม่นเองนะ เพราะว่า มันใกล้มากนะครับ ลิกเตอร์ลิกเตอร์ เรียบร้อยครับผมเอาดีผม4 kill แล้วนะตอนนี้นะครับเล่นแบบใจเย็นๆครับเพื่อนๆเกมตามก็ต้องเล่นใจเย็นๆนะครับ ได้อยู่ฟอนเรติโนเราได้ตัวแรกมาแล้วใช่ไหม ได้อยู่ครับได้อยู่ อีกนิดนึงผมจะมีทารอนแล้วนะครับผม ไม่นานไม่นาน แต่ขอป้อมกลางสักป้อมได้ไหม <laughs> คือป้อมเราได้แค่ป้อมบนป้อมเดียวเองนะครับผม ผมยิงก่อนเลยยิงเอา stack ตีเร็วก่อนครับ มันเข้าแล้วครับผมอย่างน้อยผมมี stack เอาดีผมสแปมยิง ulti โดนสักทีเอาทารอนมาไม่ได้ครับบาดัม มันโซนไว้นะ ฟลอเรนติตูยังไง โอ้โห ผมขอแดงได้ป่ะเนี่ยโอ้ฟลอเรนติโนไปเอาแดงแล้วนะครับผมก็ไม่เอานะ
I heard the ocean's champion is strong.
ต้องรอเอ้ยมัน flick งัดไปแล้ว เอานี่ทันจิโร่อยู่นี่ มาดิตัวแข็งใช่ไหมไฮบริดเอ็ก ตายไม่ตายวะ <laughs> อึดชิบเป่งเอาดิลิกเตอร์เข้าจังหวะนี้ยังไงเอา ผมยิงแป๊บเดียวตายเอาดีเอาดี ของมาครับผมของมาแล้วของมาแล้ว สกอร์เริ่มเท่าแล้วนะครับ ผมเงิน 7,000 นะคนอื่นเงิน 5,000 กว่านะครับผม ก็เล่น carry ก็ต้องหาตังค์เร็วๆนะครับยิ่งเกมตามก็ต้องยิ่งหาให้เร็วที่สุดนะ ผมตีป้อมล่างได้ปะ ผมว่าฟลอเรนติโน่น่าจะเอาไปซ่อได้แหละเอาป้อมก่อนดีกว่านะครับ บาดัมงัดเฮ้ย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 มันมีคนมาตรงอาบิโซดากอนผมยิง เอลดีซาต้าแตกผมมาผมได้เคออสโบมาแล้วยิง ulti โดนเพื่อนเอาลุย โอ้โหทันจิโร่นี่มันหนีง่ายจังวะ โอเคครับผมว่าผมตอนนี้ผมยิงใครไปเดียวไส้แตกหมดนะครับผม <laughs> คือถ้าสมมติว่าผมได้ Morning Star มาอีกชิ้นเนี่ยผมยิงไส้แตกเลยนะครับผมยิงแรงมากๆนะเพราะว่าตอนนี้คือมันของเยอะแล้วนะครับผม ไวโอตายสวยอยู่ลิกเตอร์เข้าหลังใช่ไหมลิกเตอร์ <laughs> ต้นเกมงัดกูจังมานี่ เฮ้ยผมเคลียร์กลางดีกว่าให้เพื่อนตามลิกเตอร์ไปนะครับ ลิกเตอร์ผมว่ายังไงน่าก็น่าจะตายนะ ไม่รู้อ่ะแต่ผมตีกลางก่อนแล้วกัน รีบจบเถอะเพื่อน <laughs> ผมไม่อยากจะเสี่ยงโอ้ซาต้าบินเคลียร์ บาดัมเฮ้ยทันจิโร่มาตรงนี้ได้ยังไงวะเนี่ย เอาดีตัวแตกโอ้โหโดนแวน ulti เราสแปมยิงรัวๆ เอาว่ะหมดตี้ครับผม จากเกมตาม สวนทีเดียวชนะเลย <laughs> เขามีเกิดใช่ไหมเขามีเกิดคนหนึ่ง ไวโอเลตผมไม่รู้ว่าผมยิงป้องกันอ่ะ ulti โดนไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมจบเกม คือเกมนี้นี่ก็ อย่างช่วงต้นเกมเนี่ยคือเกมตามสู้ไม่ได้เลยนะครับผมก็อย่างที่เห็นครับผมฟาร์มอย่างเดียวเลยนะครับฟาร์มจนแบบ มีของ 2-3 ชิ้นแล้วก็ค่อยมาเล่นนะครับผม ได้อันดับ1มาเอาดี เห็นไหมเราเล่นใจเย็นๆเราก็สู้ได้นะครับ แม้ว่าทีมเราจะ แพ้นะช่วงต้นเกมนะครับแพ้เลยนะ ผมอยากดู damage ฟลอเรนติโน่นะว่าเท่าไหร่นะ <laughs> ผมยิงไป 28% นะยิงไปเยอะอยู่นะครับ นี่ก็ถือว่า Laville เป็นตัวหนึ่งที่เก็บดาวง่ายนะครับผม ได้10คะแนนนะฟลอเรนติโน่ damage 8% เอาเรื่องจัดๆขนลุกเลยนะ <laughs> อ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะผมไม่รู้ว่าไฮบีเอ็กตัวจริงหรือเปล่าเดี๋ยว ไปดูในเพจเขาดีกว่านะว่าเขา stream เปล่านะครับยังไงก็เจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ